เฮ้ยเดี๋ยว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  ลืมลืม ผมต้องขอบคุณที่นายกถั่วแระมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติผมขึ้นก่อนปกติคิวของพี่ใช่ไหมฮะ อะไรนะครับ ไม่ใช่เหรอไอ้หมูไอ้ไอ้ไอ้หมูมึงบอกอะไรของมึงเมื่อกี้อะ คิวใคร ฮะตกลงคิวใคร
ตอนแรกเขาบอก อ่าตอนแรกเขาบอกว่าหมูเดี๋ยวมึงขึ้นไก่เตี้ยนะ
เออ
แล้วมึงประกาศกูร้องเพลงเด็กมันยั่ว แต่ว่าอันนี้ดีกว่าให้ออสขึ้นก่อนกูถ้ากูร้องเด็กมันยั่วเดี๋ยวกูฆ่าไอ้ออสสนิทเลย
พูดพูดจริงเหมือนนะ เดี๋ยวไอ้หมู เสียไหนเสียไหนวะเสียไหนวะ
เทปติดตามเขาบอกว่า ออสอ่ะเคยออกโจ๊กตัดโจ๊กของเขาไหมเขาบอกเนี้ย โจ๊กตัดโจ๊ก
อ่ะคุณจ๋าช่วยด้วย เอ้ยมีเรื่อง มีเรื่อง
นี่มึงพูดแล้วมึงหาวเนี่ย เหรอ
มีเรื่องกับปานยิ้มแป้น
ปานไม่หัวจิ้มแป้งโอ้โหอันนี้ปานจิ้มแป้งเหรอ
เออปานแฮมเมอร์
ไม่ที่ที่กูถามเมื่อกี้เสียไหนจะบอกว่า
เสียติดตาม
อ๋อ
พิธีกร
ไม่ใช่
ฮะ
กูนึกว่านึกว่าเสียโจ๊กเกอร์ หายติดต่องานแง่แง่แง่เอาโจ๊กเกอร์เล่นสักคืนได้ไหม
โอ้โห
ยังเอาไม่หยุดเลย
เฮ้ยออสออสโฟเอสหรือออสหนุมานนะ
ฮะ ตลกคอตลกคอ
เอาซะหน่อย
เฮ้ยอย่าลืมนะ
อ่าสนุกกันนะต่อนะฮะ อ่ามาเฮ้เฮ้
สวยก็จริงนะเราเอาก็จริงนะน้องไม่ทองมาใจแต่ พันละก็พี่อยากแม่จะพาน้องโอ้ ไอ้น้องก็มาทางโต๊ะยิ้มต่อก็ยังเป็นของอันตั้งคนก็จะบายใจ อยากรู้ว่าผู้ชายผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนยามอ่อนแล้วก็มีใครกอดของแก่ตอนไม้ที่เกิดกอดไว้ปลอดภัยนะ ต่อ มองมาจนเป็นแก้มน้องทองตามภาษาคนเดินหากได้ตัวน้องมาก็ขอ เธอแฟน ก็บอกได้ น้อง สายยันไปยังวะ สวยก็จริงนะเธอเอาเอาก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้ไปแต่ง กันละมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน
จะยิงนะน้องไม่ปองก็ว่าคมคิ้วต่อมาจากแหลมก็คมหางตาคมแล้วมันจะมาใจ
อยากรู้ว่าบ้านผู้ใดผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนเป็นยามนอนแล้วมาที่ไทยก็สองแขนของไอ้กอดกอดไม่ปล่อยไปไม่
ลายที่แม่แก้ม ของต่างก็เศร้าเธอ หากได้แม่ตัวน้องมาประคองสักเดือนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็พอได้เกินตา
รับโอน ยวนยาเล ยวนละยวนยาเลจิตใจว่าเวไม่รู้จะเลไปหาใครจะซื้อเลยวนที่ตายยอมย้อน แม่น้องนอนเช้าไม่เห็นวายเรือไม่ไร มาอยู่มาตายจะคอยทั้งใจไม่ดู ที่มา ยามเธอยิ้ม มาสะดุดโห ก็มาดีคนที่ละของพี่ แม่ตาจะมาแกล้งเป็นไปได้ผู้ชายที่ยอม ใจแล้วก็ไปดี จิตแล้วก็ไปลอย รักไปสาวน้อย หน่อยละฟ้าเลย อย่าบอกรักไม่มา สั ตาแล้วไม่มองเรา คิดไปแล้วหัวใจละเอียดอยากหาไม่วงรา ไม่นิ่มมาโนรำยาแอวแล้วมายักลายรำไกลๆหัวใจงงงถ้ารักเธอละเมอลงขอไปส่งที่บ้านได้ไหม แจ่มที่แดงตา งามตาที่แม่ความหวัง มีความสุขสนุกกระเรื่นเริงทุกใจ โสดอยู่นานไปหาลูกสะใภ้ได้แม่จะคง
หาลูกสะใภ้
ว่า เปลี่ยนจังหวะครับเปลี่ยนจังหวะ